โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับผมอยู่กับผมนะ MK Rider CH เองนะครับผมผมขอพูดอะไรไว้ก่อนนะครับผมเสียงรบกวนนี่คือเสียงพัดลมนะครับผมผมจริงๆเวลาผมอัดคลิปผมจะปิดพัดลมไว้เว้ยแต่รอบนี้มันทนไม่ได้จริงๆร้อนชิบหายร้อนมากๆกูจะตายห่า และนี่คือประเดิมคลิปแรกนะครับผมที่ผมจะมาทำคลิปกับ podcast ที่ผมจะทำเป็นจริงๆจังๆที่ผมพูดไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ โอเคหัวข้อที่ผมจะมาพูดก็คือรวมชีวิตเมื่อตอนม .1 ถึงม .สาม นะครับผมเหตุการณ์ที่ผมผ่านมาตั้งแต่ตอนม .1 ถึงม .สาม จากเด็กดีกลายเป็นเด็กเหี้ยมันเป็นยังไง ไปรับฟังกันเลยนะครับผมก่อนดูคลิปนี้ก็เอาขนมเลมานั่งกินด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเอามาแบ่งคนพากย์ด้วยนะครับผมหิว ซึ่งขอบอกก่อนนะครับผมการขึ้นมต้นของผมนะผมสมัครเรียนสองที่นะครับผมที่หนึ่งเป็นที่ที่โรงเรียนที่รวมเด็ก genius ไปเยอะมากอีกที่หนึ่งก็เป็นที่ที่ผมอยู่นะครับผมเป็นที่ธรรมดาธรรมดา ก็ผมไปสมัครที่โรงเรียน genius ก่อนนะครับผมผมเล่นอย่างนี้แล้วกันนะและผมสอบไม่ผ่านผมก็เลยมาสอบที่นี่ แล้วข้อสอบของที่เนี่ยมันง่ายมากหลับตาจิ้มยังทำได้อะก็เลยเข้ามาปั๊บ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 ผมสอบโรงเรียนแรกไม่ติดมาสอบโรงเรียนนี้กูได้อันดับที่สิบแปด ได้อันดับที่สิบแปดไม่ได้มาอวดอะไรหรอกเพื่อนผมเก่งกว่าผมตั้งเยอะแยะ ซึ่งวันมอบตัวนะครับผมผมก็ได้เพื่อนมาสองคนนะครับผมชื่อว่าไอ้นุกับไอ้เคียว ดูจากท่าทางแล้ว โอเคกูเจอเพื่อน genius ละ คือไอ้นุอ่ะมันเป็นคนที่ฉลาดมากครับผมแต่มันมาออกลายตอนมสองมสามตอนที่กูไม่อยู่กับมันแล้วอ่ะเออ ส่วนเคียวก็เป็นคนที่แรกๆก็ดูเหมือนว่าไม่มีพิษมีภัยหรือไม่อะไรนะหลังๆนี่ปากหมาชี้ผายเลย ล่าสุดมาทำเพลงนะฝากเพลงเพื่อนหน่อย
เจนายอะ อย่าอย่าอย่า แล้วกูไม่สนและไม่ต้องตามใครและมึงไม่ใช่คนที่กูจะต้องตามใจและกูเหมือนใส่น้ำให้มันล่องตามเรือกูยังมีความเชื่อเขียนเนื้อตลงไหมถ้ามึงยังไม่โฟก็อย่ามาทำเก่งแต่กูยังไม่โตแต่กูไม่ทำเบ่งและมึงมันยังอ่อนไม่มีแค่เสียงเรียงนามกับไปเขียนเรื่องความเรื่องตามกำลังเข็ดและกูมีสัตว์
นั่นแหละครับผมเพื่อนสองคนแรกที่ผมรู้จักมันจะมีวันอะไรว่าปรับตัวพื้นฐานเข้าพื้นฐานนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้กูจำไม่ได้เพราะฉะนั้นข้ามไปวันเปิดเทอมวันแรกเลยกัน ผมได้ไปรู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งนะผมมันชื่อว่าน้องตีนะครับผมเจอครั้งแรกนะผมตีหน้ามันอย่างเนี้ย โอ้ดีดไม่ขึ้น เพื่อนตีนะครับเป็นเพื่อนที่รู้สึกว่าถ้าผมไม่มีมันอ่ะผมอาจจะไปอยู่ห้องท้ายๆแล้วก็ได้นะครับผมมันเป็นเพื่อนที่ช่วยผมช่วยชีวิตผมได้ดีมาก แต่ก่อนถึงเล่าเรื่องนั้นผมเล่าก่อนว่าตอนเจอมันครั้งแรกเป็นเกิดอะไรขึ้น คือตีมันเป็นคนที่อ่ะพูดตรงๆเลยปากหมาปากหมาแล้วก็ friendly แบบคนส้นตีนมากๆเจอมันครั้งแรกแม่งเดินมาพูดมึงกูใส่กูเฮ้ยมึงว่าไงเพื่อนกูมองเฮ้อ มึงใครวะ แล้วเวลากูทำอะไรบางอย่างใช่ไหมแบบสมมติว่าแบบเล่นแบบแกล้งแบบเหมือนแบบจะตบนู่นนี่ใช่ไหมมันเสือกสวนกูด้วยวิชากังฟูปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บตบไปที่หัวกูเต็มเต็มอือหือกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยมึงตบกูแล้วเหรอ เนี่ยครับเพื่อนคนแรกกูก็เป็นอย่างเนี้ยเออ ซึ่งขอบอกก่อนนะครับผมว่าผมได้อยู่ห้องคิงนะครับผมก็คือห้องสามเป็นห้องที่ห้องคิงอ่ะเออ ก็คือด้วยความที่มันเป็นห้อง นุก็ไอ้นุอะเป็นเป็นคนที่ดึงผมอะเป็นเด็กเรียนเว้ยตอนประมาณเทอมสองเทอมหนึ่งอะผมนั่งกับไอ้ตีผมก็อยู่ของผมไปเรื่อยๆแหละผมก็อยู่แบบของผมอะตามสไตล์ของผมอะพอเทอมสองผมก็ไปนั่งกับไอ้นุไอ้นุมันดึงผมให้เป็นเด็กเรียนเป็นเด็กเรียนแบบเด็กเรียนเลยอะเรียนจัดจัดจัดจ๋าเลยอะส่งงานทุกงานทำการบ้าน นู่นนี่นั่นแล้วก็ตัดมาตอนเทอมม .1 เทอมสองวันสอบวันสุดท้ายครับผมวันนั้นนะครับผมเป็นวันที่เราจะต้องเอาอุปกรณ์ของคณิตศาสตร์ไปด้วยก็คือมันเรียกว่าอะไรไอ้พวกที่มันครึ่งวงกลมอะไรนั่นน่ะเออเอาไปด้วย เพราะว่าจะมีสอบเกี่ยวกับบทพวกนั้นประเด็นคืออะไรผมน่ะจำได้เลยวันนั้นผมนั่งจัด จัดจัดแบบจัดยับยับอะปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัดครึ่งวงกลมวงรีหาเหวอะไรไม่รู้จับยัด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 เข้าไปปุ๊บ ผมวางไว้บนโต๊ะไม่ได้หยิบเข้าใส่กระเป๋าขอเตือนไว้ก่อนนะถ้าคุณจัดของอะไรอ่ะคุณจัดเสร็จปุ๊บคุณหยิบเข้ากระเป๋าเลยเพราะว่าอะไรวันต่อมากูลืม ลืมแบบลืมเลยอ่ะ ทั้งตัวไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีแต่บัตรเข้าห้องสอบกับบัตรประชาชนมีอยู่แค่เนี้ย แล้วกูเดินไปปุ๊บเข้าอยู่ที่หน้าห้องสอบนะ นักเรียนเตรียมของแล้วก็เดินเข้าไปในห้องสอบนะผมหยิบไปที่กระเป๋าปุ๊บเปิดมาปังผมมีกล่องดินสอแบบเดียวกันสองอันไง เปิดมาปึ้ง ว่างเปล่า ผมมานั่งนึกไอ้เหี้ยคุณลืมหยิบเข้ากระเป๋านี่หว่า กูผมผมหันไปหาเพื่อนตีเลยตีชิบหายแล้วกูไม่ได้เอาของมา มึงไม่ได้เอาแล้วแล้วมันก็พูดแล้วมันก็พูดกับผม มึงไม่ได้เอาพวกอะไรนะวงลงวงลีมาเหรอ ไม่ กูไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอาแล้วมึงมายังไงวะ คือคือกูกูจัดไว้แล้วแต่กูไม่ได้ยัดเข้ามาคือกูลืมอ่ะเข้าใจไหม และอย่างที่บอกว่าถ้าผมไม่มีมันผมอาจจะไปอยู่ห้องท้ายๆแล้วก็ได้เพราะว่ามสองเขาเลื่อนห้องเขาปิดแล้วประเด็นคืออะไร เข้าห้องสอบไปไม่มีเหี้ยอะไรเลย พอเข้าห้องสอบไปปุ๊บกูนั่งลงสิ่งแรกที่เห็นคืออะไรรู้ไหมไอ้เหี้ยตี มันนั่งทำข้อกาโดยการใช้ปากกาทำก่อนใช่ไหมแล้ว มันรู้อ่ะมันรู้อ่ะด้วยความเป็นเพื่อนกันอ่ะเพื่อนกันมาเกือบปีอ่ะมันเอาไอ้พวกอุปกรณ์เลขาคณิตอ่ะมาให้ผมทำข้อเขียนก่อน ผมทำไปสักพักหนึ่งปุ๊บ เสร็จหมดแล้ว แล้วมัน ก็มาขอของคืนผมเอาไปปุ๊บมันเอาปากกามาให้ผมแล้วมันก็ให้ผมทำข้อเขียนจนเสร็จแล้วก็รอดจนถึงตอนนั้นวันนั้น มันนึกถึงวันนี้กูก็ยังขอบคุณมันอยู่นะตี กูรักมึงกว่าเพื่อน ปัจจุบันก็แยกย้ายนะครับผมก็ ก็ต่างคนก็ต่างไปต่อกันที่อื่นนะ เออ ผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวขอลงของ part ม .1 ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมม .สอง ม .สาม ค่อยตามกันมาเนาะที่จริงผมอัดทั้งหมดอะเสร็จหมดแล้วแต่หลังๆอะผมรู้สึกว่าผมพากไม่หนุกผมก็เลยคิดว่าจะอัดใหม่ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ